เฮ้ยวันนี้ไก่เอาไข่เยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ กี่ฟองล่ะ
ยี่สิบเก้าฟอง
แล้ววันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเป็นคนเอาไปส่งที่โรงอาหารให้เอง เงียว วันนี้ได้ไข่ไก่เยอะมากเลยครับแม่ครัว จะทำเมนูอะไรกินกันดีครับ
อุ๊ย วันนี้ได้ไข่ไก่เยอะจังเลย เดี๋ยวจะทำอาหารให้สุดฝีมือเลย
เฮ้ยพวกเราวันนี้กับข้าวได้เยอะมากเลยแถมอร่อยด้วย
ใช่ใช่เราเห็นด้วยนะ ปริมาณอาหารเยอะด้วย แถมยังอร่อยอีก เป็นผลจากการเก็บไข่เมื่อเช้านี้แน่เลย
งั้นงั้นพรุ่งนี้เราไปเก็บไข่ไก่กันอีกไหม เดี๋ยวเราเป็นคนเก็บเอง
โอเค
โอเค เฮ้ยตูน วันนี้เราไม่ว่างเรากวาดพื้นอยู่นายไปเก็บไข่ส่งโรงอาหารแทนเราได้ไหม
โอเค เฮ้ย วันนี้ไข่ไก่เยอะจังเลย แอบขโมยไปให้แม่ที่บ้านดีกว่า เฮ้ยฟ้าพิมพ์วันนี้เก็บไข่ไก่ได้แค่สิบห้าฟองเอง
เฮ้ย ทำไมน้อยจังอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปส่งโรงอาหารก่อน แม่ครัววันนี้เป็นไข่ไข่เหมือนเดิมนะ แต่ได้น้อยลงกว่าเมื่อวาน
เออไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้จะทำให้สุดฝีมือเลย แต่ปริมาณจะน้อยหน่อยนะ เฮ้ยพวกนาย ทำไมวันนี้กับข้าวน้อยจังอ่ะ ไม่อิ่มเลย
ก็เมื่อเช้าอ่ะไก่มันออกไข่น้อยมากเลย ปริมาณอาหารเลยน้อย
เฮ้ย เรามาโรงอาหารเป็นคนสุดท้ายเลยนะ แต่อาหารน้อยมากไม่ค่อยอิ่มเลยอ่ะ ฟ้าอิ่มไหม พิมพ์อิ่มไหม
แกเป็น
ยังเป็น พี่เป็น เฮ้ยตูนเป็นอะไรอ่ะ
ตูน
ตูน ตูน ตูน พิมพ์พิมพ์ไปเรียกครูมา ตูน เป็นไรไหมไหวไหม
ตูนเป็นไงบ้างอาการดีขึ้นไหม
เวียนหัวมากอ่ะ เหมือนไม่ค่อยจะมีแรง
วันนี้ตูนได้กินข้าวเยอะไหม
ไม่ค่อยอ่ะ เราไปโรงอาหารช้า เลยได้ข้าวน้อย
อ๋อ น่าจะเกิดจากการไม่ได้กินข้าวให้เพียงพอ เลยไม่มีแรง เอ้า ทำไมโรงอาหารให้อาหารไม่เพียงพอล่ะ
เราขอสารภาพเลยนะ เมื่อเช้าเราเป็นคนไปเก็บไข่ไก่เอง แล้วเราแอบเอาไข่ไก่ไปซ่อนเพื่อที่จะเอาไปให้แม่ เอาไปขาย
เธอทำแบบนี้ทำไมไม่ซื่อสัตย์เลย เราจะเดินไปบอกคุณครู
คุณครูครับ ผมมีอะไรจะสารภาพครับ
ว่ายังไง
เมื่อเช้าผมแอบไปขโมยไข่ไก่ในร้านครับทำให้เพื่อนๆกินข้าวไม่อิ่มครับ
อ่ะไม่เป็นไรลูกครูเชื่อว่าความซื่อสัตย์ของตูนและความซื่อสัตย์ของนักเรียนเรียนเราคุณครูเลยมอบหมายให้ตูนเนี่ยไปนำไข่ไก่เนี่ยไปให้ที่โรงอาหารแต่ครูเชื่อว่าความซื่อสัตย์ของตูนยังมีอยู่ อย่างน้อยตูนก็ยังมาสารภาพกับครูอย่างนั้นตูนไปขอโทษเพื่อนๆที่กินข้าวไม่อิ่มนะไปลูก
ครับ ขอโทษครับ ขอโทษที่เห็นนะ
อาตูนดีขึ้นแล้วเหรอ
ดีขึ้นแล้ว เรามีจะสารเรามีอะไรจะสารภาพน่ะ คือเมื่อเช้าเราแอบขโมยไข่ไก่ไปให้แม่ของเราเพื่อที่จะขายน่ะ เราขอโทษ เราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์
ไม่เป็นไรเราให้อภัยเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรแต่ต่อไปอย่าทำอีกนะ
การเป็นพลเมืองดีของสังคมควรปฏิบัติตนดังนี้
หนึ่ง การคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม
สอง ละอายและการทนต่อการทุจริต สาม สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต สี่
พลเมืองดีกับความรับผิดชอบต่อสังคม
เย้